วิธีการตั้งค่า app A mobile ธกส ให้ดูหมายเลขบัญชีเงินฝากได้เต็มทั้ง สิบสอง หลัก มีวิธีการอย่างไร สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกช่อง Cyber Channel และแฟนเพจทุกท่าน รวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าแอป A mobile ธกส ให้ดูหมายเลขบัญชีเงินฝากได้เต็มทั้ง สิบสอง หลัก สำหรับเพื่อนๆหรือว่าพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่ไม่สามารถที่จะดูหมายเลขบัญชีเงินฝากผ่านแอป A mobile ได้เต็มจำนวน สิบสอง หลักนะครับ ให้ทำตามขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับ ให้เราเปิดแอป A mobile ธกส ขึ้นมา แล้วทำการเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อย เลือกตั้งค่าตรงสามขีดขวามือตรงนี้นะครับ เลือกแสดงเลขที่บัญชีทั้งหมดให้เลื่อนปุ่มไปทางขวามือ เสร็จแล้วให้เรากลับมาที่หน้าแรกของแอป A mobile แล้วกดเลือกบัญชีเงินฝาก บัญชีเงินกู้ หรือบัญชีสลากออมทรัพย์ ตัวอย่างผมเลือกบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ จากนั้นท่านจะเห็นหมายเลขบัญชีเงินฝากออมทรัพย์จำนวน สิบสอง หลักเต็มเลยนะครับ หรือเราจะดูหมายเลขบัญชีเงินกู้และบัญชีสลากออมทรัพย์ก็ได้เช่นกันนะครับ เพียงเรากดเข้าไปที่หน้าแรก เห็นไหมครับว่าวิธีการตั้งค่าให้ดูหมายเลขบัญชีเต็มจำนวนผ่านแอป A mobile ธกส ให้เต็ม สิบสอง หลักไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ เพียงเราต้องทำตามขั้นตอนเท่านั้นเองนะครับ หากเพื่อนๆหรือว่าพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ มีคำถามเรื่องเกี่ยวกับการตั้งค่าแอป A mobile ธกส ก็กดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยนะครับ ทุกคำถามผมและทีมงานก็จะหาคำตอบมาให้ทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามเพจ Cyber Channel ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ